ปี 2028 ถือเป็นปีแห่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ไทยอีกครั้งเมื่อกรมวิจัยและพัฒนาอาวุธประจำกองทัพไทยได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเปิดตัว AK-47 รุ่นใหม่ 2028 ซึ่งถูกยกระดับขึ้นจากต้นแบบเดิมที่โด่งดังจากรัสเซียกลายเป็นเวอร์ชั่นที่มีสมรรถนะสูงสุดที่เคยมีมาในภูมิภาคเอเชีย AK-47 เวอร์ชันไทยในปี 2028 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลอกเลียนแบบแต่เป็นการพัฒนาใหม่ทั้งระบบโดยนำเทคโนโลยีล่าสุดมาประยุกต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบความแม่นยำและการควบคุมอาวุธในทุกสภาพแวดล้อม โครงสร้างใหม่น้ำหนักเบาแต่ทนทานกว่าเดิม หนึ่งในจุดเด่นของ AK-47 รุ่น 2028 คือการใช้วัสดุผสมพอลิเมอร์ ไทเทเนียมคอมโพสิต ซึ่งช่วยลดน้ำหนักของปืนลงจากรุ่นเดิมกว่า 15% โดยยังคงความทนทานต่อแรงกระแทกความร้อนและสภาพภูมิอากาศสุดขั้วโครงปืนถูกออกแบบให้มีลักษณะ modular ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนภาคสนามได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งลำกล้องเสริมอุปกรณ์เล็งแสงอินฟราเรดหรืออุปกรณ์ลดเสียงยิงทั้งหมดสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ของภารกิจ พลังการยิงและความแม่นยำที่เหนือระดับ AK-47 รุ่น 2028 มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับชิปประมวลผลขนาดจิ๋วภายในปืนสามารถปรับอัตราการยิงได้อัตโนมัติ ระหว่างโหมดต่อเนื่องและกึ่งอัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวของลำกล้องเพื่อลดแรงถีบหลังยิงแต่ละนัด กระสุนที่ใช้เป็นรุ่นพิเศษแบบ 7 62x39 mm High Velocity Armor Piercing ซึ่งผ่านการทดสอบว่าสามารถเจาะเกราะระดับ 3 ได้ในระยะ 300 เมตรพร้อมความเร็วปากลำกล้องที่สูงถึง 950 เมตรต่อวินาที ซึ่งนับว่าเร็วที่สุดในบรรดาปืนจู่โจมในเอเชีย ระบบเล็งและการเชื่อมต่อดิจิทัล ปืน AK-47 รุ่นใหม่ยังมาพร้อมกับระบบเล็งดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับหมวกนิรภัยทหารหรือแว่นตา AR ของหน่วยรบพิเศษผู้ใช้สามารถเล็งเป้าหมายผ่าน HUD แบบเรียลไทม์โดยไม่จำเป็นต้องยกปืนขึ้นส่องอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบในพื้นที่แคบเช่นป่าหรือในอาคาร นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบบัญชาการกลางของกองทัพเพื่อส่งพิกัดและสถานการณ์ใช้งานของปืนแบบทันทีทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทดสอบภาคสนามและผลตอบรับ การทดสอบ AK-47 รุ่น 2028 ถูกจัดขึ้นในหลายภูมิประเทศของไทยตั้งแต่พื้นที่หนาวเย็นยอดดอยไปจนถึงสภาพร้อนชื้นของภาคใต้ปืนแสดงผลลัพธ์ได้อย่างน่าทึ่งด้วยค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า 2.5 เซนติเมตร ที่ระยะ 100 เมตรแม้จะถูกใช้ยิงในสภาพฝนตกหนักหรือฝุ่นหนาแน่น ผลตอบรับจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกและหน่วยอรินทราชของตำรวจได้ชื่นชมความสมดุลระหว่างพลังการยิงความเสถียรและความง่ายในการดูแลรักษาอีกทั้งยังระบุว่าเป็นหนึ่งในปืนจู่โจมที่ใช้จริงได้ทุกสถานการณ์และไว้ใจได้แม้ในสถานการณ์สุดวิกฤต เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นในเอเชีย เมื่อเปรียบเทียบกับปืนจู่โจมชื่อดังจากประเทศอื่นในเอเชียเช่น QBC 191 จากจีนหรือฮาวอาไท20 จากญี่ปุ่น AK-47 รุ่น 2028 ของไทยโดดเด่นกว่าในด้านอัตราการยิงความแรงและระบบปรับการยิงอัจฉริยะอีกทั้งยังเป็นรุ่นเดียวที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมศูนย์กลางผ่านเครือข่าย 6G ได้ คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายรายต่างประเมินว่า AK-47 รุ่นนี้เป็นปืนจู่โจมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเอเชียขณะนี้ และอาจเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาอาวุธเบาของประเทศพันธมิตรในอนาคต ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมความมั่นคงของไทย การพัฒนา AK-47 รุ่น 2028 ไม่ได้ส่งผลดีเฉพาะด้านยุทธศาสตร์การทหารเท่านั้น แต่ยังช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในประเทศให้เติบโตโดยมีการจ้างงานวิศวกรนักวัสดุศาสตร์ และนักออกแบบระบบกว่า 3,000 ตำแหน่งทั่วประเทศ รัฐบาลไทยยังประกาศแผนส่งเสริมการส่งออกอาวุธภายใต้แบรนด์ THFNC ซึ่งมุ่งหวังให้ปืนรุ่นนี้กลายเป็นสินค้าหลักในตลาดอาวุธของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง สรุป ความภาคภูมิใจของคนไทยในเวทีโลก AK-47 รุ่นใหม่ 2028 ของไทยคือก้าวกระโดดที่สำคัญของวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก และที่สำคัญที่สุดมันยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ในอนาคตปืนรุ่นนี้จะไม่เพียงแค่เป็นเครื่องมือในสนามรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามารถความคิดสร้างสรรค์และความมั่นคงของประเทศชาติไทยอีกด้วย หากคุณต้องการให้แปลงสคริปต์นี้เป็นเวอร์ชันวิดีโอพร้อมเสียงพากย์ timecode หรือเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระสุนและอุปกรณ์เสริมของ AK-47 เวอร์ชันไทยแจ้งได้เลยครับ